ตรงนี้เป็นจุดดำน้ำที่ diver ทั่วโลกจะต้องมาเยือนสำหรับ Sipadan และตรงนี้คือ Sipadan Wall จุดดำน้ำที่ลงไปเหมือนเหวนี้คือชะนีกลัวความสูงคือคอยก้มมองก้มมองตลอดเวลากล้องตกไปหนึ่งทีนี่ก็คือไม่ต้องคิดลงไปเก็บจ้ะเพราะว่าน้องเขาลึกถึง
ทาง แบบ
หกร้อย เมตร หรือเท่ากับตึกใบหยกต่อกัน สอง ตึกแค่นั้นเอง
ตอนมองลงไปก็คือมีแต่ความมืดน่ากลัวอิบเอ๋ง
และ Sipadan ไม่ได้มีแค่นี้ค่ะ เริ่มต้น dive ที่แสนสดใสกันตอนตีสี่ฮะ
อืม สวัสดีตอนนี้ตีสี่ได้เช้าของเราวันนี้เป็นได้เช้าที่เช้าที่สุดในชีวิต
เรือของเราจะล้อหมุนกันตอนตีห้าซึ่งแน่นอนว่าทุกอย่างกำลังมืดตื้อๆเราขับเรือกันไปประมาณหนึ่งชั่วโมง
ซึ่ง
พระอาทิตย์กำลังขึ้นและเรามาแต่เช้าขนาดนี้เพื่อสิ่งนี้แทมทะดำทำทาม
และ โอ้ยเช้าเกินตาไม่สู้แสง
This is อะกลุ่มนกแก้วหัวโหนกโอ้ไม่ได้หาดูกันง่ายๆนะทุกคนจะต้องมาเช้ามากๆ ไม่งั้นน้องเขาจะไปกันหมด แล้วก็ไม่ได้เจอกันทุกกลุ่มนะ บางคนมาก็คือไม่เคยเจอเลยก็มียกความดีความชอบให้กับทีมร้าน
ยก
Divemate เลยเขาดูตารางน้ำตารางพระจันทร์เวลาออกเรือมาให้ครบ
เรียกได้ว่าใครไม่เจอลูกค้าแก๊งข้าต้องเจออะไรเงี้ย
แล้วฝูงที่เราเจอก็เป็นฝูงใหญ่มากด้วย
ไม่ได้เจอแบบปุ๊กปิ๊กตัวสองตัว
เรียกได้ว่าอะไรที่เป็น Highlight ของ Sipadan ปิ่นมากับ Divemate ก็คือเจอทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นปลานกแก้วหัวโหนกหรือว่าแก๊งน้องแจ็คนี่นะโอ้แล้วก็จุด Highlight ที่ชอบที่สุดแล้วก็เสียวที่สุดเหมือนกันก็คือตรงนี้นี่แหละ เคยดำน้ำแล้วขาสั่นไหมล่ะเนี่ยครั้งแรกไม่อยากเล่ามีจุดที่กล้องตกจากมือแล้วห่างจากขอบเหวแค่สองฟุตนี่น้ำตาจะเล็ดเทนเสิร์ฟเสมอ
ไม่ คอน กับ
มาที่บรรยากาศใต้น้ำของ Sipadan ปิ่นว่ามันจะมีความ ancient เหมือนยุคโบราณนิดๆมันจะมีปะการังที่ดูเหมือนยุคไดโนเสาร์แล้วปลาที่นี่มันก็จะคุมโทนเป็นโทนแบบ earth tone ส้มๆเหลืองๆน้ำตาลน้ำตาลแปลกๆธรรมชาติสร้างมาให้ว่าเฮ้ยมึงอย่าหลุดธีมนะ
เหมือน
dress code ของเราก็คือ earth tone ค่ะกับสไตล์หน้าตาของปลาที่นี่ปิ่นรู้สึกเหมือนดำน้ำในยุค
บวก
Jurassic Park แบบแปลกๆเป็น dive site ที่โคตร
แปลก
unique แล้วก็ดูเป็น signature ความ rare ของมันก็คือเราไม่ได้สามารถมาแล้วดำที่นี่ได้บ่อยๆนะ
สุด
ในหนึ่งทริปเราสามารถดำใน Sipadan ได้แค่ หนึ่งถึงสอง dive เท่านั้นก็ต้องจัดการเวลาให้ดีที่สุดเพื่อให้ได้เจอฝูง
แล้ว
Highlight ต่างๆที่ปิ่นบอกเพราะงั้นมาที่เดียวกันก็ไม่ได้แปลว่าจะได้เจอเหมือนเหมือนกันนะ
ไปด้วย
ถ้าเกิดใครอยากจะเจอ Highlight ครบๆแบบนี้แนะนำ Divemate เลยค่ะเขาเซียนมาก